นวัตกรรมเปลี่ยนโลกนักวิทยาศาสตร์เปลี่ยนขยะพลาสติกให้กลายเป็นยาพาราเซตามอลแก้ปวด ด้วยการใช้แบคทีเรียดัดแปลงพันธุกรรม นอกจากจะเป็นการพลิกโฉมวงการแพทย์แล้ว นักวิทยาศาสตร์บอกว่าวิธีการนี้ที่พวกเขาค้นพบ ยังช่วยลดปัญหาขยะฝังกลบ ซึ่งเป็นต้นตอของภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย แล้วพวกเขาทำได้ยังไงกัน ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเอดินบะระของประเทศอังกฤษค่ะ เป็นคนพัฒนานวัตกรรมสุดน่าทึ่งนี้ เปลี่ยนขวดน้ำและบรรจุภัณฑ์อาหารที่ทำจากพลาสติก ให้กลายเป็นยาพาราเซตามอล ยาแก้ปวดที่พวกเราต่างก็คุ้นเคยกันดี วิธีการก็คือพวกเขาใช้แบคทีเรียอีโคไลที่ดัดแปลงพันธุกรรมแล้ว เป็นตัวย่อยสลายพลาสติก ให้กลายเป็นกรดเทเลฟทาลิก ขั้นตอนหลังจากนี้ต้องฟังดีๆนะคะ เพราะว่ามีความซับซ้อนมากๆ โดยพวกเขาจะแปลสภาพกรดเทเลฟทาลิก ให้กลายเป็นสารตั้งต้นชนิดหนึ่ง แล้วก็เอาไปผ่านปฏิกิริยาเคมี เปลี่ยนองค์ประกอบให้กลายเป็นสารอีกชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่ากรดพาราอะมิโนแบนโซอิก ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญสำหรับการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และกรดพาราอะมิโนแบนโซอิกนี้ สุดท้ายแล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นยาพาราเซตามอลค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าทึ่งก็คือกระบวนการการย่อยสลายพลาสติกให้กลายเป็นยาพาราเซตามอลทั้งหมดนี้ สามารถแปลสภาพสารได้เกือบทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และแม้กระบวนการทั้งหมดนี้จะยังไม่พร้อมสำหรับการผลิตยาในระดับอุตสาหกรรม แต่ก็เป็นการค้นพบที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้การผลิตยาในอนาคตไม่ต้องพึ่งพาทรัพยากรมากเท่าเดิม